สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นำ คอลเลกชันนะคะ งานน่ารักน่ารักน้ำหนัก หนึ่งสลึงมาให้ชมกันนะคะ มีทั้งสร้อยคอนะคะแล้วก็สร้อยข้อมือนะคะ ลูกค้ามาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะทราบราคาสินค้าชิ้นไหน หรือต้องการสอบถามราคาทองประจำวันนะคะ ให้สอบถามมาทาง ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ แอดจะอยู่ บน มุมหน้าจอนะคะ ทางด้านซ้ายมือของลูกค้านะคะ ราคาทองไม่สามารถตอบที่ใต้คอมเมนต์ที่โพสต์ได้นะคะ เนื่องจากราคาทองมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงในหนึ่งวันนะคะ มีการปรับเปลี่ยนหลายรอบเนาะ เพราะฉะนั้นราคาทองนะคะ รบกวนสอบถามเข้ามาทางแชทนะคะ ลูกค้า ทางร้านนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการ เวลาที่ทางร้านลงคลิปใหม่ๆนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นนะคะ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามนะคะ เพจห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถ search ที่ Facebook นะคะ แล้วก็ค้นหาคำว่าห้างทองหวังอยากมีนะคะ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดติดตามทางร้านด้วยนะคะ เพราะว่าทางร้านก็จะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะ อยู่ทางเพจด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ลูกค้าว่าวันนี้มีลายไหนบ้างเนาะ มาชมลายแรกกันเลยนะคะ ลูกค้าวันนี้มีทั้งหมดสิบลายนะคะสร้อยข้อมือสองสลึง ลายแรกนะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายเบนซ์นะคะ ลูกค้าห้อยกิ่มตุ้งแล้วก็ถุงทองนะคะ ลายที่สองนะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายเบนซ์ค่ะ ลงยาดอกไม้นะคะ สวยงามนะคะ เป็นเป็นขั้นตุ้มนะคะ แต่ว่าตรงตุ้มนะคะ ก็จะเป็นลงยาดอกไม้ประมาณนี้นะคะ ลายต่อมานะคะจะเป็นลายผ่าหวายขั้นป้องนะคะ แล้วก็ลายถัดมานะคะ ลายที่สี่เลยก็จะเป็นลายทาโร่นะคะ ขั้นด้วย โอ ซี นะคะ ดีไซน์เก๋มากๆนะคะ น่ารักมากๆ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นลายทาโร่นะคะ ขั้นตุ้มด้วยขั้นด้วยตุ้มสามตุ้มนะคะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันค่ะ ส่วนลายนี้นะคะเป็นเรียบๆนะคะ เรียบๆแต่ว่า ไม่เรียบนะคะ เป็นเรียบแต่ว่าก็ยังแอบแฝงความน่ารักอยู่นะคะ ก็คือห้อยด้วยดอกไม้ประมาณนี้นะคะ จะมีตุ้งติ้งตรงนี้นะคะ อ่า น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นลายเบนซ์นะคะ ตัวสร้อยนะคะ ลายต่อมานะคะ แพรเบนซ์รูปหัวใจนะคะ ลูกค้า อ่า ลายต่อมาค่ะ ลูกค้าก็จะเป็นตัวสร้อยจะเป็นลายเบนซ์นะคะ ลงยาดอกไม้นะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ หวานแหววนะคะ ลาย ต่อมาค่ะลูกค้าก็จะเป็นตัวสร้อยลายเบนซ์เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ลงยาสีม่วงพาสเทลนะคะ ดีไซน์เก๋ๆเลย ลายสุดท้ายสำหรับสร้อยข้อมือหนึ่งสลึงนะคะ ลูกค้าก็คือลายแพรแพรเบนซ์สองแถวนะคะ ดีไซน์น่ารักทุกแบบทุกลายเลยนะคะ ลูกค้าชอบลายไหนสอบถามแคปภาพสอบถามมาได้นะคะ ว่าอยากทราบราคาลายนี้นะคะ แล้วก็ทักแชทเข้ามานะคะ ทางไลน์ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะลูกค้าเป็นสร้อยคอน้ำหนักหนึ่งสลึงนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดลายเจ็ดแบบด้วยกันนะคะ ลูกค้าลายแรกเลยนะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายผ่าหวายนะคะ โชจี้หัวใจนะคะ ความยาวนะคะถูกเส้นจะอยู่ที่ สิบหกสิบเจ็ด นิ้วนะคะ รวมจี้ค่ะ ลายที่สองนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัวสร้อยจะเป็นลายซีตองนะคะโชจี้ดาวค่ะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นลายป้องอ้อยนะคะ เป็นป้องอ้อยนะคะ โชจี้ดาว ลายที่สี่นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นงานลงยานะคะ สีฟ้าพาสเทลนะคะ หวานหวานน่ารักเลยนะคะ เส้นที่สี่กับเส้นที่ห้านะคะ ลายจะคล้ายกันนะคะ ก็คือเป็นงานลงยาเนาะ ตัวสร้อยนะคะ ลูกค้าเส้นนี้จะเป็นลายโซ่ไข่โปร่งนะคะ ต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นลาย โชจี้นะคะ รูปดอกไม้นะคะ ลงยาสีฟ้าพาสเทลเหมือนกัน แต่ตัวสร้อยนะคะ ลูกค้าจะเป็นโซ่ไข่ตันนะคะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นโชจี้หัวใจ ตัวสร้อยจะเป็นลายทาโร่นะคะ งานโปร่งค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นโชจี้หัวใจน่ารักน่ารักนะคะ เป็นหัวใจสอคล้องกันนะคะสองดวงนะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายโซ่ไข่นะคะ ลายสวยน่ารักมากเลยนะคะ ลูกค้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะได้ลายไหนนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทางไลน์แอดได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ